อ่ะสวัสดีครับ ผมเฮียตี๋จัดให้นะจากร้าน ที เอส Big Bike นะครับ วันนี้รีวิวรถเข้าใหม่นะครับ อีกหนึ่งคันนะฮะเป็นลำที่สี่ของวันนะ
ลำที่สี่ของวันนี้
สามคันนู้นยังไม่ได้ไปเก็บ
ยัง
มาอีกคันแล้ว
มาอีกคันหนึ่ง
โอ้โห เข็นตายดิอย่างเงี้ย
อืม
เอ้า คันนี้ Yamaha นะ TMAX นะฮะ
บิ๊กสกูตเตอร์
สามเอ่อห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์หรือห้าร้อยสามสิบซีซีปีสองพันสิบหกสีนี่ นี่เขาเรียกเทาแลมโบอ่านี่แม่งเทาแลมโบกินี่นะ
ครับผม
พวกเขาเรียกติดปากเฮ้ยสีเทาแลมโบเทาแลมโบคืออะไร เทาแลมโบก็คือ สีพิเศษของตัวรถ
ใช่
ยี่ห้อแลมโบกินี่
แลมโบกินี่
นะ สภาพรถโดยรวมก็ถือว่า โอ้โห อย่างนี้เขาเรียกว่าหล่อ
หล่อ
หล่อจัด
บอกเลยว่าหล่อ
ส่งให้ลูกพี่ผมดูคนหนึ่งก็บอก โอ้โห
อืม
นี่นางฟ้าชัดๆนะเต๋นะ
แล้วตอนนี้ตัวนี้กระแสกำลังมาเลยไอรอน
ใช่ไหม
ใช่ปีสิบหกเนี่ย
กำลังมาไหม
กำลังมาเลยกระแสกำลังมา
วันนั้นผมเห็นคลิปร้านไหนนะ เอาไปลง
อืม
ไอ้นี่นี่บัญชาซูเปอร์ไบค์
อ่านะ
นี่เขาบอกว่าเขา test เขาขอ test หน่อย บอกจะออกไปซื้อแกง
อืม
กดเอ่อห้าสามศูนย์ออกมา แล้วก็มีน้องขับไอ้นี่อะไรนะ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์
ซี บี อาร์ ว่าสูง
ออกไฟแดงปุ๊บป๊อดหาย
<laughs>
ไอ้เหี้ย TMAX แม่งแดกเป็นทุ่งเลยนะ ซี บี อาร์ นี่ไม่ทัน
ใช่
ตามไม่ทันนะ โอเค เอาสีเทาแลมโบครับนะ slip-on นะ ตัวนี้สองออกหนึ่งสองสูบ
สองออกหนึ่ง
นะ อ่ะสำนักนี้ สำนักนี้เป็นที่รู้จักกันนะแต่ว่าเราเอ่ยชื่อไม่ได้
อืม ใช่
นะ เราเอ่ยชื่อไม่ได้
เราเอ่ยชื่อไม่ได้
เดี๋ยวปุ๊บปั๊บไปถึงร้านอีก
<laughs>
ชิบหายเฮียตีแม่งเอากูอีกแล้ว
เออ
เออ
เฮียตีเอากูมาโพสต์อีกแล้ว
นะ อ่า ท่อสำนักนี้เป็นที่รู้กันว่าหนักแน่นแรงนะ
ครับผมรีดรีดออกมารีดลูกม้า
เออ ยางหน้าหลังใหม่
เหลือเหลือ
เหลือๆนะครับ ไม่ใหม่นะ แต่ว่าเหลือ
เหลือ
นะครับ ล้อสีทอง นี่เขาเรียกล้อทองมาเชส
ใช่ตัดกันดีเหลือเกิน
สีรถเทาแลมโบ
อืม
สีล้อมาเชสโอ้โห
อืม อุ้ยโคตรหล่อบอกเลยว่าหล่อจริง
เป็นไง เบาะนี่ก็คล้ายเบาะแต่งไหมตัวตัว
เบาะแต่งครับเบาะแต่ง
ตัวนี้ปกติมีป่ะ
ไม่มีนะปกติไม่น่าจะมีนะตัวนี้ใช่
เหรอ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมไม่มีความรู้จริง
ไม่แน่ใจอืม
แต่นี่เขาปักลายมานี่มอนสเตอร์นะ
อืม
สภาพรถโดยรวมชิ้นพลาสติกสีดำก็ถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน
ครับผม
สีใหม่ทั้งคัน เจ้าของบอก
ใหม่ทั้งคันเลย
ทำเสร็จขอขายเลยแล้วกัน
เขาขายเลย
ผม แบบอยากเลิกขับแล้วอะ
อืมใช่
อยากเลิกขับแล้ว
เรื่องเรื่องลูกลูกค้า request มา
ว่า
บอกอยากได้รถสีเทาแลมโบ
เออ
เฮียเลยจัดแม่งเลย
ไม่ เราไม่ได้จัดลูกค้าเขาจัดมาคันนี้
ลูกค้าจัดมาเราก็จัดตามใจลูกค้าแล้ว
เออ
ก็เทาแลมโบมาเลย
เทาแลมโบ ท้าย ถอดไปแล้ว
อืม
นะ โชว์สายพานข้างอีกเป็นไง
อืม
สีสันนี่ถือว่าสดงดงามอะไรที่เตะ
ครับผม ใหม่กิ๊บเลยอ่ะสีอ่ะ ดูกระจก
อุดกระจก ชิวหน้า
ครับผม
โอ้โหอะไรมันจะหล่อขนาดนี้วะเนี่ย
อืม บอกขอโทษ
อ่ะ มา ไม่
ไม่ เดี๋ยวกดตรงไหน
ไหนอะไม่ ไอ้นี่นี่
อ๋อ นี่น
สามหมื่นสี่พันโล
ๆครับผม
นะไม่เยอะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่น้อย
ก็ไม่น้อยไม่เยอะไม่น้อยอ่ะรถใช้งานอ่ะ
ได้ ดูเสียง เดี๋ยวเขาจะไม่เห็นความแรงลองขี่ดูเลย
อะ
ลองขี่ดูนะ
นี่ เอาอีกแล้ว
อย่าล้มนะ
<laughs>
ลองขี่ดู
โอ้ได้เยอะด้วย
โอ้โห ไม่ธรรมดา ออกตัวนี่ล้อปัดเลยนะ ปูดปูดปูด ปูด
โอ้ไม่ได้หินเยอะ
นี่ดูออกตัวล้อล้อปัดเลยอ่ะ โอ้โหจะไปอย่างเดียวเลย
จะไปอย่างเดียวจะพุ่งอย่างเดียว
อ่าจอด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 โอเค แสดงว่าใจคุณไม่ถึงพอใจคุณไม่ถึงพอแล้ว
หินเยอะ <laughs> กลัวกิ้ง
กลัวกิ้ง
เศษกรวดแม่งเยอะ
โอเคอ่ะคันนี้ปีสิบหก
ครับผม
นะสภาพแบบนี้เรียกว่านางฟ้ามาจุดเตะ
อืม
นะเอาไปอย่างนี้ เอาราคานี้ไปแล้วกัน สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
โอ้โห ผมบอกเลยว่าถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน
สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
สองแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
อย่าไปพลาดพิงถึงในตลาด
<laughs>
สองหกสองเจ็ดสองแปด
อ่ะเราไม่พลาดพิงเราไม่พลาดพิง
บางทีแวบๆสามแสน
อันน่ะ
นะ
ครับผม
อ่ะสองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทสนใจ นะ Facebook เฮียตี๋จัดให้ YouTube ช่องเฮียตี๋จัดให้หรือเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมศูนย์หกสอง แปดสามห้า สองเจ็ดสี่สองนะฮะ ก็ หล่อๆแบบนี้ อัพได้แล้วใครที่ขับ
ใช่
X-Max อยู่เปลี่ยนเถอะ
อัพตัวนี้ดีกว่า
อัพเถอะ นะ
X-Max ต้องไปทำอีกเยอะนะกว่าจะวิ่งเท่านี้
วิ่งไม่ถึงหรอก
ไอ้นี่ไม่ต้องทำเลย
ไม่มีเท่าไหร่เอาให้
ร้อยแปดจมอ่ะ
จมอ่ะ
จมดิ
โอ้สภาพนี้รออะไรอ่ะไปก่อนสวัสดีครับ
<laughs>